กอยเหลืองบ่นี่พ่อ
เออเห็นมันเหลือง
กอยข้าวเจ้าบ่
อืม ว่ามันเหลือง
เอาออกให้วิทย์เด้อ เอฟ ซี เอ้ยเอาออกให้วิทย์หากครับ นี่ วิธีกินนะครับวิธีนั่นให้บอกหากมันเงาหากมันยังมีอยู่ เราต้อง เอาให้สุดครับ คันบ่สุดมันอาจจะ
แงะมันกินนะ
แงะหรือว่าเมาได้ เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งได้ นี่ เป็นเห็ดนะวิธีนะ เฮ็ดได้พ่อนี่นะ
ลอกกอย
ลอกกอยมีเทคนิคสำคัญสำคัญอยู่บ่บ่ให้มันเมานะ
บ่มีแล้วมีแต่ปุ่นกาแช่ปุ่นมีเทคนิค ลอกเพื่อความความสะอาดเอาหากเอาหยังมันออกซื่อๆนี่แหละ
ห้ามันก็เอาออกเบิดเบิดบ่แม่นบ่
เอาออกเบิดอยู่
ตัวนั้นได้เขาว่า นี่ครับ เอฟ ซี หากมัน เมื่อมาทำความสะอาดแล้วโอ้ขาวนวลเนาะ มีกอยขาวอยู่บ่พ่อ
มีขาวทั้งขาวทั้งเหลืองอยู่
ใส่กันเลยเนาะรอบนี้เนาะ
เออก็ใส่บาง มันก็เป็น มันเป็นเป็นคนละพันอยู่
แช่จักมือบัดนี้
อยู่ในการมักน้ำเกลือน้ำเกลือขั้นรำมักน้ำเกลือจากสามคืนเนี่ย หลังจากเศร้าขึ้นมาล่างเนี่ยก็ ประมาณอีกสักสามคืน
กินได้
กินได้รวมแล้วก็เครื่องมักน้ำเกลือเนี่ยประมาณ หกคืนเจ็ดคืน
อืม
ซีมได้กินได้
ซีมได้
อืม กูมือนี่ตะกี้มันเฮิงรวยมันบ่ได้ใส่เกลือตะกี้นะ
อืม
อืดบ่มีเงินซื้อเกลือตะกี้นะ
อืม
กูมือนี่ มักเกลือเด้อนะขึ้นในถังนี่ สักสามคืนเนี่ยจำนวนก็ออกล่างแต่เก่าเขาเหยียบเขาเหยียบเขาเน้นเขาขั้นน้ำออกที่กูมือนี่บ่บ่ แช่น้ำเกลือไว้อ่างล่างข้าวเถอะเถอะเถอะ
ก็แช่น้ำอีก
แช่น้ำอีกเลยมันบ่มุน
แช่น้ำอีกก็มือใหม่มากก็เซออีก
เธออีกเธออีกสามมื้อกิน มันก็เลยบ่มุนแต่เก่าเพียงทั้งเหยียบทั้งยองเลยเป็นอันปล่อยมุน
บ่อยากคัก
เออเขาว่ามันมุนบ่ค่อยคัก
อืม ขั้นตอนต่อไปเฮ็ดหยังบัดนี้ซอยบ่
ซอย
ซอยนี่เอาหนาส่ำใด
เออก็บ่หนาแหละบางได้เท่าไรแห้งดี
แฮงใจจืดไว้บ่
เออ บางได้เท่าไรแห้งดี
อืม
เดี๋ยวเนื้อสิมา
นี่
มาซอย หยอดยางแล้วก่อน
อันนี้ทำความสะอาดท่า
ทำความสะอาดทาลอกทามัน
เบิดนี่ใช่จักโลนี่ก็ว่า
เด็กพ่อแบบไม่เป็นกอยคนบอก
อ่า
โอ้ยสูงสุดบุเกินสามโลนะ
นี่นะ
นี่นะ เป็นบาทได้เยอะ
อ๋อ
ของกอยบัวเลยเต็มหมดถังนอกกระมังเต็ม กอยบกอยหัวน้อยซ้ำ
อืม
มันลงได้
มาทาแล้วนะ
คันมันน้อยน่ะมันก็ชื่อว่ากอย คือกันกับก้อนยางก้อนยางให้น้ำมันน้ำหลาย มันกอยบ่แก่
อืม
เป็นอย่างนั้นคันกอยแก่ก็ แสดงว่าเนื้อกอยมันหลาย
อืม
มันก็เหลือหลาย กับส่วนมากมันมีกอยขาวหลายเนี่ยกอยเหลืองน่ะอยาก อยาก
บ่ลงลงหรือบ่ลง
บ่อยากบ่ลงว่าว่าบ่อยากลง
อืม
มันกอยเหลืองนะ
กันกอยขาวอยากจะอยากลงอยู่
อยากลง อยากว่าเฮา บ่ได้เฮ็ดเบิ่งบ่ได้ทดลองเบิ่งคันทดลองเบิ่งเฮาว่ามันเหลือคันกอยขาวมันจะเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนา
อย่างกอยสามโลเหลือโลครึ่งสิบ่
เออ เอาบ่ได้ทดลองเบิ่งจักเทื่อ
หลังจากซอยเราทำยังไงเนี่ย ซอยแล้วใส่เกลือมือสอดไปแล้วครับ เอฟ ซี โอ้แมนบ่เนย นี่ เส้หามีดนะมีดซอยมะฮุงเฮานี่แหละ เอฟ ซี เอ้ย นี่ ซอยเสร็จแล้วใส่เกลือ เกลือโรยเกลือแบบนี้นะครับ นี่ ซอยแล้วโรยเกลือนะครับหมักไว้กี่คืน
สาม
สามคืน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงที่เราหมักไว้ก่อนนะครับ นี่ เอฟ ซี ที่เราหมักไว้แล้วอันนี้ยังไม่ถึงสามคืนเพิ่งได้สองคืน นะครับ เอ่อที่เราซอยนะครับที่เราซอยอยู่เมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่นี้ แล้วเราก็หมักไว้สามคืนค่อย
เขาก็แยกกันเนาะ
มาเปลี่ยนน้ำนะครับนะ มันถึงจะเขาเรียกว่าจืดนะครับเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเมื่อมันจืดแล้วเราจะทำยังไงต่อไปกันเลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอามานึ่งประมาณสักสิบนาทีนะครับ สิบนาทีเราก็จะได้กอยสวยๆอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี เห็นไหม พอมันจืดมันก็จะประมาณนี้นะครับนึ่งสวยๆนะครับนี่เห็นไหมครับ สวยๆเลยสีอันนี้อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะนี่เหลืองๆก็จะเป็นเหลืองๆเห็นไหมครับ ถ้าเป็นกอยอันนี้พวกนี้มันจะเป็นกอยขาวเห็นไหมสีขาวๆถ้าเป็นสีเหลืองจะเหลืองเหลืองแบบนี้เหลืองเหลืองสวยนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เอ่อเรียบร้อยนะครับกระบวนการ นี่นี่นะครับ เอฟ ซี สมมติว่าเราได้กอยมาแล้วนะครับ เราจะกินสดๆอย่างนี้ มันก็จะได้อรรถรสของกลอย นะครับ แต่ บางคนบางท่าน ต้องการความอร่อยเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็จะเพิ่มสีสัน โดยการใช้ฟักทองนะครับ ฟักทองแก่นะมานึ่ง แล้วก็ผสมจะได้ออกมาเป็นสีเหลืองของฟักทองแล้วก็จะมีรสชาติมันของฟักทองขึ้นนะครับ ต่อไป บางท่านอาจจะ ต้องการความหวานนะครับต้องการความหวานเราก็สามารถที่จะใช้ น้ำตาลทรายโรยแล้วคลุกเคล้า นะครับ บางคน อยากใช้ความมันของมะพร้าวอ่า เอาว่าที่จะขูดมะพร้าวมาโรย นะครับทั้ง ฟักทอง มีทั้งมะพร้าวนะครับมีทั้งน้ำตาล บางท่านนะครับเอามันแก้วญี่ปุ่น อ่ามานึ่งแล้วก็มาคลุกเคล้า อันนั้นก็อยู่ที่ท่านต้องการนะครับว่าจะต้องการรสชาติแบบไหนนะครับ แต่ก็จริงๆนะครับ รสชาติของเขา จืดนะครับไม่มีอะไรนะครับจืดๆแต่ว่ากินแล้ว หนักท้องดีนะครับหนักท้อง ก็เลย สามารถ แต่ก่อนโบราณนะครับพ่อผมบอกว่า สามารถกินแทนข้าวได้นะครับคนสมัยก่อนนะครับ มันไม่ค่อยมีข้าวนะครับ อาศัยธรรมชาติอยู่ตามป่าตามเขา ก็กินเจ้าพวกนี้แหละหัวเผือกหัวกลอยนะครับที่เขาว่ากินเผือกกินกลอยนะครับนี่คือกลอย โอเคนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหน อยากรู้ขั้นตอนไหน แล้วว่า อยากชิม นะครับหน้านี้เรายังมีให้นะครับมีให้ แต่บางท่านอาจจะอยากไปปลูกนะครับพื้นที่ห่างไกลอยากปลูก เราก็สามารถที่จะส่งหัวกลอยให้ปลูกนะครับเพียงแค่ท่านทักมานะครับแล้วเราจะจัดให้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวนิดบ่าวไทข่าก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ